เราไม่ใช่คนเดียวบนโลกใบนี้ที่มีความทุกข์หรอกนะ เคยไหมคะ เวลาที่เราต้องเผชิญหน้ากับความผิดหวัง เวลาที่เราต้องเป็นคนอื่นของคนที่เราเคยรัก เวลาที่ความฝันมันไม่ยอมเป็นความจริงสักที แม้เราได้ทำทุกสิ่งไปแล้ว เรื่องราวเหล่านั้นมันทำให้เรารู้สึกท้อ แล้วก็ตัดพ้อกับตัวเองนะคะว่าทำไมถึงต้องเป็นเราด้วยนะ คนส่วนใหญ่มักยึดเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาล แล้วก็มองเห็นเรื่องของตัวเองใหญ่เกินความเป็นจริงเสมอเลยค่ะ การมองแต่เรื่องของตัวเองเนี่ยแหละ ที่ทำให้คนเราสุขหรือว่าทุกข์เกินความเป็นจริง จนเราได้แบกความทุกข์มากกว่าที่เราควรทุกข์ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยค่ะ คนเราก็มักชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น พอเรายิ่งคิดว่าคนอื่นมีความสุข แล้วทำไมเราถึงมีแต่ความทุกข์ ยิ่งคิด ยิ่งเปรียบเทียบ ก็ยิ่งขยายความทุกข์จนมันใหญ่โตค่ะ กลายเป็นว่าเราไม่ได้ทุกข์แค่เพราะว่าสิ่งที่เราไปเจอมา แต่เรายังทุกข์จากการที่เราเอาความทุกข์ของเราไปเปรียบกับคนอื่นอีกค่ะ ความจริงแล้วไม่มีใครหรอกค่ะที่ไม่เคยมีความทุกข์ การอกหัก การผิดหวัง ก็ล้วนเป็นประสบการณ์ที่เราทุกคนต่างเผชิญมานะคะ อาจจะต่างเหตุการณ์ ต่างเรื่องราว แต่ความรู้สึกไม่ได้แตกต่างเลยค่ะ บนโลกใบนี้มีความทุกข์ที่เกิดขึ้นในทุกๆวัน ไม่เลือกว่าจะเกิดขึ้นกับใคร อยู่ที่แต่ละคนจะมีวิธีรับมือกับความทุกข์แบบไหนนะคะ ไม่ว่าจะเข้าใจ หรือจะฟูมฟาย เลือกเผชิญหน้า หรือว่าหลีกหนี จะอยู่กับมัน หรือว่าซ้ำเติมตัวเอง ความทุกข์ก็มักจะถูกขยายให้ใหญ่เกินความเป็นจริงในความคิดของเราค่ะ สิ่งที่สำคัญเลยนะคะ เราอย่าลืมบอกตัวเองว่า ไม่ใช่แค่เราคนเดียวหรอกนะ ที่ต้องเผชิญหน้ากับความทุกข์ เราไม่ใช่คนเดียวที่เป็นเจ้าของความทุกข์บนโลกใบนี้ค่ะ โลกใบนี้มีจำนวนประชากรโลกตั้งเท่าไหร่คะ ความทุกข์ของคนเราก็หารลดลงเป็นจำนวนเท่านั้นแหละค่ะ เห็นทุกข์เท่าที่มันเป็นจริง อย่าเห็นทุกข์ใหญ่เกินจริง เพราะความทุกข์มักถูกขยายให้ใหญ่เกินจริงในความคิดของเราเสมอค่ะ